Toyota Vios นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นอุปกรณ์เดิมนะคะ
รถเป็น
อุปกรณ์เดิมเก้าบาทนะคะ
นะคะไม่เคย
จอง เก้า บาท ใช้เงินออกรถแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ บี เพชรยนต์นะคะ วันนี้อีกเช่นเคยนะคะ บีกลับมา present นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ คันนี้บ้างนะคะ รอบก่อนเรา present เป็นตัว E เนาะ วันนี้นะคะ จะมา present เป็นคันนี้เลยนะคะ Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า J ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้มาพร้อมไฟหน้านะคะ multi-reflector นะคะ และก็คิ้วนะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ รถนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมแม็กนะคะ แม็กแต่งนะคะ เลสามสิบนะคะ ขอบสิบห้านะคะ แม็กแต่งเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ รถสวยแล้วเนาะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราชมกันรอบๆคันกันนะคะ คันนี้ คันนี้นะคะ ลูกค้าที่ สนใจนะคะ คันนี้นะคะมีโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ จอง เก้า บาท ออกรถ เก้า บาทนะคะ เครดิต มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะ จัดยอดได้เต็มนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รถสวยมากนะคะ สำหรับแบรนด์ โตโยต้านะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่า ศูนย์บริการมีเยอะนะคะ ค่า maintenance ถูกนะคะ ลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องกังวลว่ารถเป็นอะไร รถมีปัญหาแล้วจะต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวนะคะ โตโยต้าเนี่ยสามารถซ่อมอู่ข้างนอกก็ได้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อไปถือว่าคุ้มมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ โตโยต้าเป็นแบรนด์ตลาดยอดจัดได้สูงอยู่แล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีงบไม่มีเครดิตนะคะ หรือว่ามีเครดิตก็ได้นะคะ ออกรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราชมในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะรถเนี่ยสภาพเดิมๆนะคะ ตกแต่งเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านในนะคะ เครื่องเสียงเดิมนะคะ อุปกรณ์เดิมมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าสองลูกนะคะ สำหรับรถคันนี้ ลูกค้านะคะ ตัวนี้ตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกใช้เงินออกรถนะคะ เก้า บาทนะคะ จอง เก้า บาท ใช้เงินออกรถแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับ โตโยต้า คันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราชมนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ รถร้านเรานะคะ คัดเกรดมาแล้วทุกคันนะคะ รถอุปกรณ์เดิมนะคะ อุปกรณ์เดิมไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วน ไม่เคยเปลี่ยนอะไรแน่นอนนะคะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ เวลาลูกค้ามาดูรถนะคะ จุดสังเกตง่ายๆดูตรงนี้เลย ดูตรงนี้กันชัดๆเลย รถนะคะ ถ้าเคยชนหนักกระจกต้องแตก ถ้ากระจกแตกเปลี่ยนกระจกใหม่ โลโก้โตโยต้าตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ ของเรามีทุกบานนะคะ เดี๋ยวให้น้องพาซูมดูกันชัดๆเลยว่ารถเรากระจกเดิม รถสภาพเดิม ทั้งคันนะคะ คันนี้ อ่ะ คันนี้นะคะลูกค้าอ่าฟรีออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จอง เก้า บาทออกรถ เก้า บาท ทะเบียนสวยด้วยนะคะคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะคะ เราชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ของได้เยอะมากนะคะ เทียบเท่ากับรถที่ราคาแพงกว่านะคะ แต่พื้นที่ใช้สอยเนี่ยได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอุปกรณ์ครบนะคะ ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือมีครบ แม่แรงเรามีครบนะคะ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นดินมาก่อน อ่ะ นะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เราชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะว่าสภาพ อ่ะ เราพูดจริงหรือเปล่าว่ารถเราสภาพดีดีจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันเลย ซูมกันชัดๆเลยค่ะ ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมนะคะ ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมัน และที่สังเกตง่ายๆเลยนะคะ รอยสีมาร์กนะคะ จากโรงงานยังอยู่ทุกจุดนะคะ ยังอยู่ครบ แปลว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยเปลี่ยนอะไหล่มาก่อนแน่นอน สติกเกอร์ ยังอยู่นะคะ ถ้ารถเคยเปลี่ยนฝากระโปรง สติกเกอร์ตัวนี้หายไปแน่นอนนะคะ อ่ะ ดูซูมน็อตเลยค่ะ ซูมน็อตกันชัดๆเลย น็อตไม่มีรอยถลอก แปลว่ารถไม่เคยโดนขันแกะชิ้นส่วนไปทำสีมาก่อนนะคะ อ่า ดูกันชัดๆเลย รับประกันได้เลยว่ารถร้านเรานะคะ คัดเกรดแล้วทุกคันนะคะ สภาพดีไม่มีพลิกคว่ำ ชนหนักน้ำท่วมมาก่อนนะคะ อุปกรณ์อยู่ครบ สติกเกอร์มอกยังอยู่ นะคะ ดูกันชัดๆนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ แปลว่ารถอย่างที่บอกว่ารถไม่เคยเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นส่วนใดๆมาก่อน นะคะ รถร้านเรานะคะ คุณภาพดีคัดเกรดแล้วทุกคันนะคะสำหรับรถที่เพชรยนต์ของเรา ตัวนี้นะคะ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Vios ตัว หนึ่งจุดห้า J นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน ต่อเดือนนะคะ คันนี้ออกรถ เก้า บาทนะคะ จอง เก้า บาท ออกรถ เก้า บาทนะคะ สนใจ inbox มาหาบีได้นะคะ หรือจะโทรที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสี่เจ็ดหกแปดหกห้าเจ็ดสอง นะคะ โทรหาบีได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ มีทั้งหมด สอง สาขานะคะ สาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ หรือว่าสาขาสองนะคะ จะอยู่ที่ริมถนนเสรีไทยนะคะ เลยปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มานิดเดียวจะเจอโชว์รูมรถมือสองใหญ่ๆเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ทั้งสองสาขานะคะ ยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ กดติดตามกด subscribe ช่องของเพชรยนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเพื่อนเพื่อนเซลล์คนอื่นนะคะ มา present รถแต่ละรุ่นให้ดูกันอีกนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ฝากไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ